กรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อให้ชุมชนสามารถบริหารจัดการและพึ่งพาตนเองได้ในด้านภารกิจการขับเคลื่อนงานนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาความยากจนภายใต้โลกยุคดิจิตอลมีการรับส่งข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็วดังนั้นทักษะการใช้เทคโนโลยีการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารจึงเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนการสร้างการรับรู้ข้อมูลต่างๆรวมถึงการถ่ายทอดชุดข้อมูลและองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำชุมชนให้เป็นผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงสู่นักสื่อสารสังคมขจัดความยากจนโดยใช้พลังชุมชนและเพื่อให้เกิดการบูรณาการภาคีเครือข่ายในการสร้างภาพลักษณ์และสร้างค่านิยมสร้างพลังสังคมขับเคลื่อนการสร้างการรับรู้เพื่อบรรลุเป้าหมายนโยบายตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การอำนวยการของนายสมศักดิ์ทิพมณีนายอำเภอยะหริ่งประธานศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอยะหริ่งได้มีการประชุมวางแผนการขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนและมอบหมายให้ทีมปฏิบัติการตำบลลงพื้นที่ขับเคลื่อนกิจกรรมขจัดความยากจนให้เป็นรูปธรรมโดยใช้หน่วยงานเจ็ดภาคีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือน มุ่งเน้นการขจัดความยากจนที่ตรงเป้าและตรงตามความต้องการของครัวเรือนลงพื้นที่เยี่ยมครัวเรือนสอบถามปัญหาและความต้องการด้วยตัวเองจัดลำดับความเร่งด่วนของปัญหาและลงมือปฏิบัติทันทีอาทิเช่นการมอบทุนการศึกษาสำหรับบุตรที่ขาดแคลนทุนการศึกษา การซ่อมแซมและสร้างที่อยู่อาศัยรวมถึงการเดินสายไฟสำหรับครัวเรือนยากจนที่มีบ้านเรือนไม่มั่นคงขาดไฟฟ้าใช้ การส่งเสริมอาชีพตามความต้องการหรือความถนัดของครัวเรือนเช่นการปลูกผักสวนครัวไว้ใช้ในครัวเรือน การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงผึ้งชันโรง การเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคและจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน ส่งเสริมอาชีพตัดเย็บแก่ครัวเรือนที่มีความสามารถเฉพาะด้าน และส่งเสริมให้ครัวเรือนนำผลผลิตหรือทรัพยากรที่มีอยู่รอบบ้านมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าให้เกิดรายได้แก่ครัวเรือนเช่นการทำไข่เค็มสมุนไพรการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นการแปรรูปเศษไม้เป็นถ่านและการนำสมุนไพรรอบบ้านมาแปรรูปเป็นลูกประคบเป็นต้น ทั้งนี้ทีมปฏิบัติการตำบลตันหยงดาลอ ยังส่งเสริมให้ครัวเรือนยากจน รู้จักการออมเงิน ด้วยการส่งเสริมสนับสนุน ให้สมาชิกครัวเรือน เข้าร่วมสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีอยู่ในตำบล ซึ่งได้แก่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านตือระ และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านตำมะสู เพื่อให้ครัวเรือนยากจนได้เรียนรู้ รู้จักการออม มีสัจจะ และเสริมสร้างวินัยต่อตนเอง เพื่อสามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง